แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณ วันจันทร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยเห็นไหมดีสองที่ละครั้งที่แล้วก็ดีนะลูกนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยมีทั้งคนเข้าใจช่วยเหลือตัวเองก็มีใจต่อสู้และเข้มแข็งขึ้นมีอาวุธครบมือมีความพร้อมลุยได้เลยนี่ก็กำลังจะบอกว่าพอมีความพร้อมแล้วคุณพร้อมไหมอะตัวคุณพร้อมไหมตัวคุณพร้อมจะลุยไหมบางทีมีความพร้อมแต่ตัวแง่งๆก็ไม่ได้นะลูกนะ ดวงมันมีความพร้อมแต่ตัวเองไม่ลุกมันก็ไม่ได้นะลูกนะโชคลาภอยู่ในช่วงที่ได้รับความเมตตาและได้รับของกำนันคำชมจากผู้ใหญ่ การเงินยังจุกจิกยังขาดมือเพราะที่แล้วมาจนถึงตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ยังไม่พอจ่ายอยู่แต่จะมีคนช่วยเหลือการเงินยังขาดมืออยู่ดีแต่การเงินยังขาดมืออยู่แต่มีคนช่วยเหลือครั้งที่แล้วขาดมือแต่ไม่มีคนช่วยเหลือแต่อันนี้ถ้าไปหยิบยืมใครมันได้การงานมีการบุกเบิกต้องบุกเบิกทุกอย่างแต่มีคนช่วยจะเน้นคำว่ามีคนช่วยเหลือตลอดนะลูกนะความรักช่วงนี้ห่างความรักหรือเหมือนชาชาเพราะต้องยุ่งกับอย่างอื่นแต่อย่าปล่อยเพราะต้องบุกเบิกทุกเรื่องถ้าจะเอาความรักต้องบุกเบิกทุกเรื่องแต่ถ้าเราเน้นความรักเราต้องบุกเบิกความรักถ้าเราเน้นงานเราก็ต้องบุกเบิกงานแต่ต้องบุกเบิกทุกเรื่องอันไหนที่เราสำคัญณวินาทีเนี้ยเรายิ่งต้องบุกเบิกให้หนักแต่ต้องบุกเบิกทุกเรื่องเข้าใจไหมคู่ครองก็เช่นกันเกิดอาการน้อยใจเพราะเรายุ่งกับการบุกเบิกคือก็ต้องใส่ใจในทุกๆเรื่องนะแล้วถ้าคู่ครองคนรักอย่าถือว่าของเป็นของตายแล้วอ่ะก็ต้องบุกเบิกกลายเป็นว่าเรายุ่งไปการกับการบุกเบิกถือว่าดีนะการว่าบุกเบิกคือการดีนะลูกนะคือขยับนะการบุกเบิกอ่ะคือการพัฒนามิตรคนล่ำล่ำพูดเก่งถ้าเป็นหญิงก็คล่องเหมือนชายพูดจาฉะฉานชายก็คล้ายกับนักมวยนักกล้ามจะนำงานมาให้คิดนำงานมาให้คิดให้คิดกับให้ทำคนละแบบนะให้คิดคือว่าคุณจะบุกเบิกได้ไหมคุณจะทำได้ไหมนำเสนอแล้วคุณตีโจทย์เขาได้ไหมวงญาติมีการเดินทางมาหามาปรึกษาทั้งเราและญาติจะนำงานหรือข้อคิดมาปรึกษาจนถึงต้องคิดทำอะไรกับญาติคนวันจันทร์นี่จะทิ้งญาติไม่ได้นะเห็นดูมาตลอดนี่ก็คือเอาญาติมาปรุงแต่งอะไรนะศัตรูจะเป็นเรื่องจุกจิกความวุ่นวายของเรื่องเล็กแก้ให้เรียบร้อยจะเป็นเรื่องคือต้องแก้ให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่เป็นเรื่องมันจะได้จบไปเป็นเปาะๆจะได้ไม่ต้องมายุ่งยากเพราะเรายังอยู่ในเกณฑ์บุกเบิกอยู่หรือจากเด็กหรือบริวารควรจัดสรรให้เรียบร้อยสมมุติเราบุกเบิกงานให้เด็กคนนี้ทำนี่เด็กคนนี้ทำนี่มันมีงานเพิ่มคุณจัดสรรซิว่าเด็กคนนี้ทำไอ้นี่ได้เท่าไหร่คนนี้ทำยังไงต้องจัดสรรให้เรียบร้อยอย่าให้การเอาเปรียบกันแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยคือการจัดสรรของป้าถ้าให้เด็กคุณทำเกินไป3ชั่วโมงคุณให้ไป5บาทคนนี้ทำเกินไป2ชั่วโมงก็ต้องได้7บาทอะไรอย่างเงี้ยคือมันอย่าให้มันเหลื่อมล้ำจัดสรรให้มันเป็นขั้นเป็นตอนโรคภัยไข้หวัดโรคที่ติดต่อง่ายตอนนี้ก็คือดูเรื่องโควิดเรื่องไข้หวัดนะลุงนะอันนี้ก็พูดแต่ป้าจะไม่พูดโควิดเพราะว่า ครูบาอาจารย์ป้าไม่รู้จักโควิดก็จะพูดว่าไข้หวัดกับโรคที่ติดต่อง่ายอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกือบจะไม่มีวันดีจันทร์เป็นบริวารศุกร์นำสิ่งใหม่ๆที่ดีมาให้พฤหัสลาภเกียรติคือจะนำพวกยศถาบรรดาศักดิ์หรืออะไรที่มันเพิ่มมาให้ป้าแยกไม่ดีวันพุธนินทาใส่ความอังคารการเงินวันเสาร์จุกจิกใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องคิดว่าทำไมที่พูดมาทำไมไม่แยกแยะว่าวันจันทร์เป็นอย่างนี้วันอังคารเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่มีไงลูกมันแยกไม่ได้ไม่ใช่ว่าป้าจะต้องแยกได้ทุกวันนะอันไหนมีป้าจะบอกนะว่าจันทร์เป็นอย่างนี้อังคารเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะมันไม่แสดงขึ้นมามันบวกลบแล้วมันไม่ได้แต่ถ้าวันไหนมันบวกได้ป้าจะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยใส่ไปให้เต็มป้าไม่ล้างไม่ยั้งเลขสวยให้1 1นี่2ครั้งเลยคือการบุกเบิกไงลูก ให้ถึงบุกเบิก2บุกเบิกเลยหนูทำได้นะ1 8 5แต่1เนี่ยคือให้2ครั้งเลยคือการเริ่มต้นการบุกเบิกการคิดการเพิ่มการเติมไม่สวยคือ2จุกจิกความสุขจิกทั้งคนงานทั้งบริวารทั้งตัวเราตัดความจุกจิกเพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกเนี่ยตัดไปตัดไปคิดไปทำเรื่องใหญ่สีสวยสีเหลืองอ่อนชมพูฟ้าไม่สวยไม่มีคำว่าไม่สวยไม่มีแต่ต้องถูกกาลเทศะนะลูกนะป้าก็ยังจะพูดจันทร์ช่วงนี้ต้องมีไหวพริบมีเหลี่ยมให้มากๆควรทำบุญได้ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดี